สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้แม่ทิพย์เอิ้นกินจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปกินมาโดนแล้วจ้า บัดนี้ก็เป็นแบบว่าฤกษ์สะดวกแน่นะจ้ามีมะกอบ่มีหยังดอกจ้า มะกอแบบว่าบ่ได้ไปตลาดไทหลายมื้อแล้วจ้ะ โดนมากแล้วที่บ่ได้ไปมะกอหมดตำจ้ะก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ใครได้กิน เฮ็ดคลิปกินเฮ็ด คลิปแต่นำสวนนำหยังสิจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่ทิพย์กินหยังวะติแม่ทิพย์เอิ้นกิน ตำซั่วจ้ะพูนจานโจโก้กินบ่หมดดอกจ้ะแต่ว่าก็เอามาโซยซื่อ <laughs> ฮู้อยู่ว่ากินบ่หมดเพราะว่ามันพูนแฮง ผักแม่ทิพย์ก็จะมีผักกระเดาจ้ะ กระเดานะคะ วันนี้แม่ทิพย์กินกระเดา แต่ว่าเป็นกระเดาไอ้แช่แข็งจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีไอ้ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้กระป๋องจ้ะเพื่อนๆแล้วก็สลัดจ้ะสลัดนี่จังในสวนได้จ้ะเพื่อนๆสลัดในสวนจ้ะ มาจ้ะมาแซ่บนำแม่ทิพย์แม่ทิพย์เอิ้นสู่ผู้สู่คนจ้ะเพื่อนๆมาแซ่บนำกันจ้ะ ตำซั่ว นมจีน กลับมากินนมจีนอีกแล้วจ้ะ มันพูนจานจานมันบ่ใหญ่แม่จ้ะเพื่อนจานใหญ่ บ่ได้เอาออกมา ใส่จาน ปกตินะจ๊ะ แซ่บมากมันทนกินเที่ย สะเดาจ้ะ สะเดานี่ก็ซื้อมาไว้โดนแล้วเด้จ้ะเพื่อนๆบ่ได้กินจักเที่ย ของหายาก กินฮอดกลางขมดีดี สุดยอดความขม ถ้าเป็นสมัยก่อนบ่กินเด้อจ้ะคันได้ขมปานนี้ ตอนนี้บ่เป็นหยังจ้ะกินได้สบาย กลางมัน อันนี้แห้งโพด มันแข็ง ตำซั่วตำมั่ว ใส่หลายอย่างเด้อจ้ะ บักหอย หน่อไม้ แล้วก็ อีหยังอะผักดองจ้ะ ช่วงนี้ปลอดนะ แฟนก็บ่อยู่ แฟนไปหาลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นมาเยี่ยม ส่วนแม่ทิพย์ไปแม่ทิพย์บ่ไป งามไหมจ้ะ ว่าสิเฮ็ด น้ำพริกกินกับอยู่หังพันเฮ็ดจ้าเถี่ย ลูกสาวบ่ได้พ้อกันโดนเป็น สิเป็น10 ปีแล้วมั้งจ้ะ บัดทีนี้เขาใหญ่ขึ้นบ่ได้พ้อกันแต่10 ขวบ บัดนี้ที่นี่เขาใหญ่ขึ้นเขาอยากมาเยี่ยม ก็เลยไปหาเขาอยู่สนามบิน ลูกชายน่ะไปมาหาสู่กันอยู่แต่ว่าลูกสาวบ่ พ่ออยากไปหาลูกอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าลูกบ่สนใจ ประมาณว่าแต่กี้เขายังน้อยอยู่นะจ้ะ เขาไปนำแม่เขา พ่อน่ะบ่ถิ่มลูกเที่ย ฝรั่งคนฮักลูกก็ฮักอีหลีเด้จ้ะเพื่อนๆ จั่งแฟนแม่ทิพย์นี่ฮักอีหลีฮักลูก ก็แม่ทิพย์สิว่า แต่ว่าลูกเขาบ่แต่กี้เขาน้อยอยู่เขาบ่ค่อยสนใจพ่อ ตอนนี้เขาใหญ่แล้วเขาเริ่มสนใจ อยากมาเยี่ยม แต่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามาเยี่ยมเพราะอิหยัง ขนาดแบบว่าเวลาพ่อติดต่อไปจั่งซี้ ส่ง มีช่วงเทศกาลอิหยังสิส่งแบบว่าส่งข้อความส่งอิหยังไปอวยพรจั่งซี้ เงียบบ่มีหยังตอบกลับ มึงแม่จ้ะเพื่อนๆนี่อยู่คือเก่าอยู่ แซ่บ บ่ได้กินโดนไหมจ้ะ ตำซั่วตำซั่ว ขมขมจ้ะเพื่อนๆ สมชื่อสะเดา มันบ่แม่นสะเดาสดเด้อจ้ะมันเป็นสะเดาลวกเลยจ้ะแต่ว่ามันขมขม แสดงว่าสะเดาต้นนี้ขมคัก เพราะว่าสะเดาบางต้นมันบ่ขมเด้อจ้ะเพื่อนๆ ขมจนน้ำตาแตก เพื่อน มันไม่เทียบสิกินจังมือเนาะเนี่ย กินบ่หมดแม่ทิพย์ก็บ่ได้ถิ่มดอกจ้า แม่ทิพย์ใส่กล่องไว้ ถ้ากินมื้อผัดต่อไป อาหารของแม่ทิพย์ก็มีแต่จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ถิ่มเด้อจ้ะเสียดายของบ่ถิ่ม มาอยู่เมืองนอกจัง เห็นคุณค่าของเงินไหมจ้ะ แต่กี้ อยากได้หยังก็ซื้อ ว่า คิดว่าแบบว่า บ่ตายก็หาใหม่เอาตังค์ว่าซั่นว่า อยากได้หยังก็ซื้อแต่กี้ เพื่อนของกินจั่งซี้คือกันบ่ถิ่มเด้อจ้ะเสียดาย เราเฮ็ดจั่งซี้ เราใส่กับไว้ เข้าตู้เย็นก็แซ่บคือเก่าจ้ะ เสียดายของ เอาจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนยังเหลือย่นล้นจานอยู่คือเก่าอยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่า เวลาแม่ทิพย์ไปหลายแล้วจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์สิไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์จ้ะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาเด้อจ้ะ จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่จ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์หรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ กดกระดิ่งกิ้งๆนำจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพบกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย